สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยข่าวยามเช้าค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่
20
21 20 เพราะพรุ่งนี้ 21 จะเป็นวันชี้ชะตาการเลือกตั้ง
ครับ
และเช้าวันนี้ดิฉันอัญชะลี ไพรีรักอยู่กับคุณ
สันติสุข มะโรงศรีครับ
ค่ะ ที่เดิมค่ะ ด้านหน้าของพระบรมราชานุสาวรีย์ด้านหลังเราเป็น
ครับ กรุงเทพฮะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตึกที่เห็นสวยๆที่ทำให้แบบฉากเราสวยมากเลยนี่ก็คือ
เนาะ มีทางรถไฟฟ้านี่วิ่งผ่าน
ใช่ รถไฟฟ้าวิ่งผ่านเรานะฮะข้างหลังเป็นโรงแรมคลาวนะฮะเช้านี้ก็เป็น now or never
นี่
เดี๋ยวนี้หรือจะไม่มีวันเลย
ถูกต้อง
ทำมันซะ หรือจะไม่ได้มีโอกาสที่จะทำมันเลย
ออกมาสานต่อสิ่งที่เริ่มมาเยอะแล้ว
ท้าทายเป็นการท้าทาย ส่วนอันนี้เป็นพลุ ไตรรงค์
ฮะ
พลุไตรรงค์คือธงไตรรงค์ที่แบบกระจายออกไปเป็นพลุที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า อันนี้ของพี่ไข่สมชายแก้วทองนะคะซึ่งจะสกรีนอย่างเงี้ยบนพื้นขาว
ครับ
เสื้อขาวเสื้อดำแขนยาวยูนิโคลแบบนี้ ซึ่งแขนยาวนี้ก็ตัวเท่าไหร่นะ700แต่ถ้าเป็นเสื้อยืดธรรมดาก็300 บาท
ครับ
นะคะตอนนี้เสื้อยืดของพี่ไข่มี2แบบคือ1มาซื้อ300 บาทได้ที่ร้านสมชายแก้วทอง ซึ่งอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับเราสวนลุมเนี่ยตรง
ครับ
ราชดำริเนี่ยค่ะ2ซื้อที่เต็นท์พี่ศักดิ์ชัยกาย3ไปซื้อแล้วเอาไปขายต่อก็ได้ เขาก็จะขายต่ำกว่า300 บาท
ฮะ
เพื่อให้พี่ได้มีกำไร
ได้มีของแท้ไปขายเลย
แต่พี่ไข่ก็จะ สมมติพี่ เขาขายพี่250 บาท พี่ได้กำไรตัวละ50 บาท แต่พี่ไข่เนี่ย250 บาทเนี่ยหักค่าใช้จ่ายนิดเดียวแล้วก็จะให้กปปส.หมดเลย
อ๋อแต่พี่เนี่ยพี่เอาไปทำกำไรของพี่ได้
ไม่ต้องให้ก็ได้แล้วแต่จิตใจ
เพราะว่าพี่มีส่วนได้ช่วยสมทบไปโดยปริยาย
สมทบไปโดยปริยายแล้วได้ช่วยกระจายพลุระเบิดของแกใช่ไหมให้แบบว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรอันนี้ค่ะ
ครับ ดีฮะดีดี
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปขายของปลอมไง
ครับ
อันนี้เป็นนโยบายที่เราต้องการพิชิตของปลอม
ฮะ
เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเต็นท์ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าทางเข้านี่เลยอ่ะขายเสื้อคุณชัยราชวัฒน์ปลอมทุกตัว อันนี้ยืนยันปลอมทุกตัวเพราะอะไรรู้ไหม
ปลอมแท้ๆเลยใช่ไหม
แกเก๋มากแกไปเอารูปโปรไฟล์คุณชัยราชวัฒน์จาก Facebook เอามาทำเป็นลายเสื้อเลยซึ่งสวยมาก
อ๋อ ฮะฮะฮะ
เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยมาพิมพ์บนลายเสื้อแล้วเป็นแบบภาพลักษณ์อะภาพลักษณ์อย่างเงี้ย
มันจะสวย ฮะ
น่ารักมาก
เราต้องไปซื้อลิขสิทธิ์จากคนที่เขาปลอมมาทำไหม
ถูกต้อง เขาคิดเพราะเขาคิด เพราะคุณชัยไม่ได้คิดเลยนี่ว่ามาใส่บนเสื้อยืดแล้วมันจะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะของปลอมมีเยอะมากตอนนี้เราก็เลย
ครับครับ อ่าอ่าอ่า ฮะ ครับ
พิชิตของปลอมด้วยการเอาขายส่งไป
ฮะ อ่า
แล้วก็พี่น้องไม่ต้องไปซื้อของปลอมมาขายเอาของจริงเรานี่แหละไปช่วยกันขาย
ฮะ ครับบูธก็มีเยอะนะฮะบูธบูสกายก็มีอืม
ค่ะ บูสกายมีรักแผ่นดินของพี่ญี่ปุ่นบุญสูงมีซึ่งอันนั้นก็จะเป็นขายเสื้อยืดนักกษัตริย์
ครับ อ่า
คาบนกหวีด
ครับ
ชวดฉลูขานถอดมาลงมาเสกมาเมียนมาแมววรกาจอกุล
ฮะ เออมีหมาด้วย
คาบนกหวีด
น่ารักดี
ใช่ไหมฮะใครเกิดปีไหนก็ไปซื้อเสื้อปีนั้นคาบนกหวีดได้นะอันนั้นตัว 300 บาทไอเดียดีน่ามากเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นเด็กๆทำ
ไอเดียนี่ไอเดียดีเหมือนกัน เออ
น้องนักข่าวกลุ่มหนึ่งเนี่ยรักชาติ
ฮะ หนังยางอะ
เอาหนังยางเนี่ยมาร้อยเป็น
แทบไม่รู้ว่าเป็นหนังยาง
กับมาร้อยเป็นกำไลเขามีวิธีการร้อยนะ
อืม
อยู่ใน YouTube มาร้อยเป็นกำไลแล้วก็ขายเอาตังค์ให้กปปสหมดเลย
<laughs> สวยฮะ
น้องนักข่าวทำด้วยมือ
เออ
แล้วพี่เป็นคนชอบเศษหนังยาง
ฮะ
พี่เป็นคนชอบมากเลยเรื่องหนังยางเนี่ยแล้วเพราะพี่เป็น พี่เป็นไอ้นี่นะ
นี่ฮะสวยเลยฮะ
พี่เป็นผู้ชนะหนังยาง
เป็นผู้ชนะหนังยาง
ทั้งซอยทั้งซอย
สมัยเด็ก กระโดดยางฮะ
ไม่ใช่เราต้องไปเล่นหนังยางมาแล้วหนังยางใส่แขนไง
เออ
หนังยางใส่แขนว่าเราชนะมากเราชนะมากเราเป็นเจ้าเราเป็นจ่าฝูงเราเป็นแบบเรามีหนังยางเยอะ
ฮะ ยาวเป็นกำไลเลยใช่ไหมเออ
ไปทำเล่นมาล่ะ เรามีหนังยางเยอะ แต่ว่าหนังยางที่เยอะมันแปลว่าเพื่อนที่น้อยลง
เออเพราะว่าเพื่อนมันมาเสียให้เรา
ถูก ไม่มีเพื่อน ทั้งซอยไม่มีใครเขาเอาด้วยเลย
นะฮะ ไปกินหนังยางเข้ามาเยอะ
ไปกินมาเยอะ อย่างงี้หมูบางทีมาถึงตรงนี้แล้วรัดจนทั้งแม่ตีอ่ะเพราะว่าแหมมันไอ้นี่หมดเลยหนังยางมันรัดเลือดไม่เดินห่อเลือดหมดเลยนี่อันนี้เป็นน่ารักดีนะครับ
เออ นะฮะ ห่อเลือดหมดเลย ครับ
มีน่ารักอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหไม่อยากจะพูดเลย
ความคิดสร้างสรรค์
ผ้าขม้าใช่ไหมฮะผ้าขม้าที่พี่ศักดิ์เนี่ยพี่ศักดิ์มีผ้าขม้าในใจ
ฮะ
คุณชัยมีลายอยู่ในชีวิต
เออ
ลายชีวิตของคุณชัยกับลายผ้ากับผ้าขม้าในใจพี่ศักดิ์เอามารวมกันอย่างที่เราได้เห็นไปแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็หลายท่านก็ได้เป็นเจ้าของแล้วแล้วคนได้เป็นเจ้าของนั้นดีใจจะอัพขึ้น Facebook กันเป็นแถว
ฮะ
และยิ่งตอนนี้อัพคู่ผ้าขม้าผืนหนึ่งลิปคู่หนึ่งอัพคู่เลยดีใจมากของหายากดีใจทีนี้ปรากฏว่าพี่ศักดิ์คงคว้านผ้าขม้าเขาหมดทั้งราชบุรีแล้วแหละ
ครับ เออ
มันก็ไม่มีผ้าขม้าที่จะมาให้มาพิมพ์ลายการ์ตูนคุณชัยแล้วใช่ไหมฮะหรือมาก็น้อยมันก็ไม่ทันความต้องการและอีกอย่างพี่สาวต้องการปั๊มเงินให้กปปสเนื่องจากว่ากปปสตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรงมาก
ครับ
ดังจะเห็นได้ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ
ครับ
นะฮะก็ปรากฏว่าพี่สาวเนี่ยก็วันๆนางก็ไม่คิดจะทำอะไรแล้ว
เออ
นอกจากที่จะระดมทุนให้กปปสเพื่อโค่นล้มรัฐบาลทรราชปฏิรูปประเทศไทยหรือจับคนที่ไปจับช่วงในหลวงให้ได้นางก็กลับไปนอนคิดค้นคิดไปค้นคิดมา
ฮะ
พี่ศักดิ์ชัยก็เลยคิดว่าอยากกระนั้นเลยถ้าผ้าขม้าไม่พอเราก็พิมพ์ลายผ้าขม้าลงผ้าชีฟองเลย
พิมพ์ลายผ้าขาวม้า
เสียดายมากวันนี้ฉันแบบคือพี่เนี่ยเป็นโรคแบบว่า
อ๋อ
คือถ้าพี่ไม่อยู่ตรงไหนพี่ก็ไม่เปิดไฟตรงนั้นนึกออกมาเนี่ยมัน
ครับ เออเออหยิบมาไม่ทัน
ตึงเลยไม่ได้หยิบมา ผ้าชีฟองเนี่ย
อ่า
แล้วพิมพ์ลายผ้าขม้า
ฮะ
พิมพ์ลายแบบลายตารางผ้าขม้าบนผ้าชีฟอง
เออ
แล้วพิมพ์ลายคุณชัยราชวัฒน์บนผ้าชีฟองนี่อีกทีหนึ่ง
<laughs> เออเพราะว่าผ้าขาวม้าเนี่ยหาไม่ทัน
นึกออกไหม หาไม่ทันอันนี้ที่หนึ่ง
เออ
สองเอาผ้าชีฟองลายสวยๆมา
ก็เก๋ไปอีกแบบนะ อ่า
ผ้าชีฟองลายสวยๆมาแล้วพิมพ์การ์ตูนคุณชัยราชวัฒน์บนลายผ้าชีฟอง
เอออันนี้ก็อีกแบบ
แล้วก็ทำเป็นผ้าพันคอ
อืม
ยาวๆสวยเก๋
ครับครับ อีกแบบหนึ่งอีกแบบ
2,500 2,500อีกแบบหนึ่ง
เออ
ผ้าขม้าก็ยังมีแต่จะช้าหน่อยและน้อยลงส่วนผ้าชีฟองขม้าก็ยังมีออกมาเก๋มาก
ครับ เออ ฮะ
เก๋มากสวยมาก
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
บนผ้าชีฟองเลยอ่ะเอาไว้คล้องคอสาวๆก็แบบว่าพริ้วๆไหวๆดีไอ้พวกจิ๊กโก๋แบบอย่างไอ้แววเนี่ยก็ไว้โพกหัว
ฮะ
ผ้าขม้านั่นไป
เออ
2,000 ทั้งหมดคือให้กปปสหมดอยู่ในภาวะเหือดแห้งและเมื่อวานนี้
ครับ
20,000 เล่มถล่มที่เต็นท์ลิฟต์
ฮะ นี่
20,000 เล่มถล่มค่ะ
มวลมหาประชาชน
อันนี้ไม่ต้องไปดู พอแล้วขายเยอะเกิน
<laughs> ปกกำนันไฟกันเองฮะ
ขายเยอะเกิน
เออ
<laughs> เนี่ยเมื่อวาน 20,000 เล่ม
ฮะ
ถล่มลงมาในเต็นท์พี่ศักดิ์ชัยกาย
เออ
ขายไปทันทีเมื่อวานนี้10,000อ่ะ
ฮะ
คิดดู10,000 เล่มอ่ะหมดอ่ะ
แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวคนมายืนเข้าคิวกันนะทบกันทบไปทบกันมาทบกันมาทบไปคือเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอ่ะการซื้อนิตยสารอะไรขนาดนี้นั่งรถนั่งแท็กซี่มานะฝั่งธนอ่ะมาซื้อ6เล่มอ่ะ
ฮะ ฮะ
นั่งมาจากฝั่งธนอ่ะ400 กว่าบาท
เออ เนี่ย
อันนี้กำนันอันนี้กำนัน
นี่กำนัน
เมื่อวานกำนันพิมพ์จนกำนันแขนเจ็บเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่เซ็นจนแขนเจ็บค่ะ
ฮะ เซ็น อ่า
เมื่อวานเซ็นจนแขนเจ็บเลยอันตอนนี้ดิฉันเอง
<laughs>
เอวบางร่างน้อยนี่มันก็เลยทำให้อะไรรู้ไหมใช่ไหม วันนี้มีขายอีก10,000 เล่มนะคะ
ฮะ
ก็เปิดขายตั้งแต่ประมาณสัก บ่ายสี่อ่ะบ่ายสี่เป็นต้นไปบ่ายสี่เป็นต้นไปก็เปิดขายนะคะเปิดขายที่เต็นท์พี่ศักดิ์ทีนี้เรื่องเป็นงี้
ฮะ
พอรูปมันออกมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพี่กับกำนันอยู่ไม่ได้แล้วน้อง
ทำไมอะครับ
คือมันเข้าข่าย
สคบต้องมาสอบสวน
หลอกลวงผู้บริโภค
เรา
ดังนั้นเนี่ย
ก็
มันยังเป็นที่มาทำให้เราสองคนต้องวิ่งเข้าฟิตเนสกันแถว ลุงกำนันนี่ก็โดนเมื่อวานนี้ลุงกำนันเดินไปอโศกสำราญ
เออ ฮะ เออ
ลุงกำนันมีไดคัทที่อโศกสำราญด้วยนะ
ฮะสารากาแฟใช่ไหมฮะ
และลุงกำนันก็เดินไปที่อโศกสำราญขอเล่าเรื่องอโศกสำราญก่อน
ฮะ เออ
อโศกสำราญนี่มาจากไหนนะฮะน้อง
ฮะอโศกสำราญก็เป็นที่ที่บรรดานักคิดคนโฆษณาคนทำงานเขาคิดกันว่าเอ๊ะมันน่าจะมีชุมชนสักชุมชนหนึ่งเป็นศาลาเป็นที่ที่ให้คนได้มาคุยกันโดยเฉพาะคนที่มาปักหลักพักค้างเนี่ยแต่ก่อนเริ่มต้นที่อโศกคนที่มานอนที่อโศกก็น่าจะมีศาลากาแฟจะได้มานั่งคุยนั่งคิดแลกเปลี่ยนความเห็นกันพอมาสวนลุมก็มาเปิดที่สวนลุมด้วย
ค่ะ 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 สวยที่สุด
หลักๆคืออยากจะให้ผู้ที่มาปักหลักพักค้างเป็นหลัก
สวยที่สุด สวยที่สุดเลยตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่น่านั่งที่สุดแล้วก็สะอาดร่มรื่นสดชื่นเย็นตาเย็นใจ
ฮะ เออ
อโศกสำราญที่แสนสวยไปตั้งอยู่ข้างน้ำอ่ะแล้วก็มีเต็นท์ต่างๆนานาเขาว่าตอนนี้เป็นที่นิยมมากอโศกสำราญนะคะคนก็จะไปนั่งเล่นทอดหุยกันคุยเรื่องการบ้านการเมืองกันเมื่อวานลุงไปดูแล้วลุงก็ไปเจอลุงคือไดคัตตัวลุงอ่ะ
ฮะ ฮะ อ๋อ
อยู่ข้างหน้านะคะ
ฮะ
เมื่อวานนี้คนไปอโศกสำราญกันเยอะมากค่ะแล้วเราหวังใจว่าท่านจะใช้สถานที่นั้นเป็นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เออ
แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพราะว่าบางข้อมูลข่าวสารบางทีเราให้ท่านไม่ทันท่านอาจสับสนเช่นเรื่องของการเยียวยานะคะเรื่องของการเยียวยาเมื่อวานนี้เปี้ยงมาขึ้นเวทีกับเราแล้ว
ฮะ ฮะ
หลังจากที่เป็นข่าวคราวอยู่ใน Facebook ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงบรรยายที่ส่งข่าวนี้มาถ้าไม่ได้ผู้ท่านทั้งหลายช่วยส่งข่าวนี้มาพวกเราคงยังไม่รู้เพราะว่าวันวันหนึ่งก็แบบวุ่นวายขายปลาช่อนอยู่กับในการทำงานที่สวนลุมนี้คือเรื่องของเรื่องมี Facebook ของท่านอเล็กซ์ชู
ครับ
นะคะที่ใช้นามว่าอเล็กซ์ชูท่านก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาเรื่องเปรี้ยว
ครับ
ก็คือคนที่ไปกับไฟแช็กอะ
อืมอืมอืม
หน้าทบอะ
ฮะ
แล้วโดนยิงอะที่วิ่งตามจับโจรที่มีปืนใช่ไหมไฟแช็กโดนยิงแล้วโดนไฟแช็กแตก
ครับ ก็อ้างว่าเป็นตำรวจอะไรนั่นแหละอืม
ส่วนเปรี้ยวเนี่ยโดนยิงสวนยิงพุงทะลุข้างหลังเฉียดไขสันหลังไปนิดเดียว
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าเปรี้ยวเมื่อวานนี้เปิดพุงดูผ่าตั้งแต่นี่ยาวไปเลย
ฮะ เป็นรอย
เปรี้ยวเข้าโรงพยาบาลรามานะมะแล้วก็พี่บีเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลผู้บาดเจ็บทั้งหมดเลย
ครับ
อยู่ในอ้อมอกพี่บีหมด พี่บีเนี่ยก็ทำตารางแบบละเอียดเลยบันทึกละเอียดว่าวัดใครอยู่ไหนอายุเท่าไหร่เป็นโรคอะไรยังไง
ฮะ
แล้วมีตารางการเยี่ยมเยียน
ก็กำนันแกซักละเอียดไง
โอ้โห
เออซักจนแบบว่าคุณบีพุทธิพงศ์เคยเล่าให้ฟังแกบอกว่าโอ้โหกำนันซักละเอียดมากเลย
พี่บี พี่อยู่ในนั้นพี่อยู่ในเหตุการณ์
เออเออเออ
พี่อยู่ในเหตุการณ์คือซักจนแบบ ถ้ามีข้อมูลไม่ครบ อย่ามาพูดกับพี่เพราะเวลาแกซักเนี่ยจะมีกระดาษกับปากกาด้วยจดตาม
เออ เออ
แกจดแกด้วยพอจดเสร็จแกใส่แฟ้มละเอียดเรียบร้อยคือกำนันเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยมากจะมีแฟ้มของแกก็แฟ้มหนึ่งแฟ้มใส่กระดาษละเอียดเรียบร้อยแล้วปากกาของแกแล้วมีกระเป๋าใบนึงมีโทรศัพท์6เครื่องเรียงอยู่ในกระเป๋าเรียงเป็นตับเรียงสวยเรียงลำดับอะไรอย่างกับนางงามเลยนางงามเลยพอเวลามีโทรศัพท์บางทีก็จะรูดซิปออกทีหนึ่งแล้วหยิบออกมา
ครับ
ฮัลโหล แล้วก็ใส่กลับที่เดิมแล้วก็รูดซิปเสร็จ
เออ ฮะ
ไม่เหมือนเราเราโยนปุกปักปุกปักปุกปักทีนี้ปรากฏว่าพี่บีเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลแล้วมีตารางว่าไปเยี่ยมใครวันไหนแล้วแต่อะไรไปแล้วจ่ายเท่าไหร่ไปแล้วเบิกอะไรไปแล้วแกจะมีแกตลอด
เออ ครับ
แต่ทีนี้พี่อเล็กซ์ชูอาจจะเข้าใจผิด
อืม
หรือพี่บีอาจจะอธิบายน้อยไปก็เลยกลายว่ามีเรื่องว่าพี่เปรี้ยวเนี่ยไม่ได้รับการดูแลทอดทิ้งเมื่อวานนี้พี่เปรี้ยวมาเองเลย
ครับ อืม เออ
มากับเด็กอำนวยศิลป์ทั้งหมดบอกไม่ได้เลยต้องขึ้นเวทีช่วยพี่บีเพราะพี่บีดูแลมาตลอด
อืม อ้าวเจ้าตัวมายืนยันเอง
เจ้าตัวมายืนยันเองอันนี้เรื่องที่หนึ่งก็ผ่านพ้นไปแล้วพี่ขิงก็เลยถ่ายรูปกับพี่เปรี้ยวเอาขึ้น
อืม ครับ อันนี้ชัดเจนแล้ว อืม
Facebook พี่ขิงเพราะฉะนั้นต่อแต่นี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นพี่อเล็กซูหรือว่าผู้ใดก็ตามที
ฮะ
ติดขัดเรื่องข้อมูลข่าวสารสงสัยอะไรเอาให้คลายเอาให้สิ้นข้อสงสัย
อืมอืมอืม ฮะ อืม
เอาให้คลายเอาให้สิ้นข้อสงสัยเข้าไป
ฮะ
Facebook ไปถามพี่บีก็ได้
อ่า
Facebook ถามพี่ขิงก็ได้
ครับ
หรือไปถามพี่นุสบาก็ได้
เออ <laughs> เข้าใจแหละว่าเป็นห่วงกันใช่ไหม
ได้เหมือนกัน เข้าใจเข้าใจเข้าใจซึ่งดีอ่ะดีแต่ว่าอย่ากล่าวหากันก่อนที่จะได้รับข้อมูล
อ่า ครับ อ่า ฮะเพราะว่ามีคนจ้องอยู่แล้วไง
คือถา มเราแต่อย่ากล่าวหาอย่าใส่ร้ายเราเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรื่องที่ทำให้คนเสียผู้เสียคนได้เร็วที่สุดเงินชู้สาว
อืมเอาไปขยายผล ครับเออสองเรื่องใหญ่ๆเนี่ย
เนี่ยพี่โดนเรื่องชู้สาวตลอดชีวิตเลย
แต่ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่เคยโดนเลย <laughs> เพราะแต่ละคนกำนันเงี้ยผู้ใหญ่เงี้ย
เซ็งจริง
ครับ
คือไม่เข้าใจอะ ชะตาชีวิตฉันเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ย
เออ
เรื่องสองเรื่องนี้มันรุนแรงมาก
ครับ
เหมือนสาดน้ำโคลนใส่เราอะ
เออ
ล้างออกมายังไงก็ยังสีเทาอะนึกออกไหมอันนี้เป็นเรื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่อเล็กชูเข้าใจแล้วนะ
ครับ อ่า อ่ะ
มีอะไรก็คุยกันอย่าเพิ่งกล่าวหากันส่วนเรื่องกาดกปปส
ร่วมกันสู้ต่อไป อืม ฮะ
ที่มีข่าวมาอะไรมาอันนั้น เดี๋ยวจะมีคุณถาวรเสนเนียม
ครับ
นะมาอธิบาย
อืม
นะเรื่องกาดกปปสเหมือนกัน
อืม
วันนี้เนี่ยทุกคนทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองหรือหัวหน้าพรรคคนใดคนหนึ่งเราทำเพื่อปฏิรูปบ้านเมือง
ฮะ อืม
เราทำเพื่อปฏิรูปบ้านเมือง ดังนั้นไอ้เรื่องที่จะไปทำอะไรไม่งามกับเงินบริจาคเนี่ยเลิกคิดเถอะ
ครับ
คือรายรับกับรายจ่ายมันไม่พอกัน
ใช่มันจ่ายเยอะกว่าอยู่แล้ว
จ่ายเยอะกว่ารายรับมากมหาศาลเลยจึงเป็นเรื่องที่มีข่าวว่า
ครับ
กำนันไปจำนองที่ดินไง
เออ
นะไม่ต้องอะไรอะไปถามณัฐวุฒิดูณัฐวุฒิมันก็มาแฉทุกวันว่าไปจำนองที่ดิน
ฮะ
มันก็มาแฉทุกวันมันก็แฉประจำเพราะฉะนั้นเรื่องที่แบบว่ามีการกล่าวหากันในเวลานี้ทาง
เออ
Facebook เนี่ยคือขอให้ฟัง
ครับ
คุณถาวรบ้าง
อืม
นะขอให้ฟังกันบ้างใช้หัวใจฟังกัน
อืม
เราร้อยดวงใจเข้าด้วยกันแล้วเราต้องใช้หัวใจฟังกันบ้างถ้าหากว่าพูดด้วยใจแล้วไม่ใช้ใจฟังก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดข้างหน้าเนี่ยเราจะหาหัวใจดวงใดที่จะมาช่วยประเทศไทยได้อีก
อืม
นะคะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตอธิบายแทนคุณถาวรกับพี่บีเพราะว่าเราทางเราเนี่ยบลูสกายเราได้เงินเดือนบลูสกาย
ครับ ครับ อ่า ครับ
ซึ่งก็
เราไม่ได้มาเกี่ยวกับงานบริจาค
ไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับเขาเลยแต่ว่าเราอยู่ในงานการงานของเขาเราได้เห็น
<laughs> ครับ เออเราทำอะไรได้เราก็มาทำอืม
เราช่วยอะไรเขาได้เราก็ช่วย
ฮะเหมือนพี่น้องกันแหละฮะอืม
นะ เหมือนพี่น้องกันซึ่ง บลูสกายก็ยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลย
ครับ <laughs> นี่อันนี้ทวงใช่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
ฮะเออ
ซึ่งคุณจะเกิดจะบอกว่าน้องก่อนที่จะพูดอะไร ขอให้ถามกันก่อน ถามพี่ไม่ได้แต่วิทยาก็ได้แหมปาคุณพี่คะ
แต่นั่นเรื่องจริงนะ
หนูว่าหยิกแกมหยอกอันนั้นเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับเพราะเนี่ยเราอย่างเนี้ยอย่างบางทีเราไม่ได้มีกิจการอะไรที่จะช่วยเขาเลยนะเราไปช่วยนะ
ครับ อ่ะสองสามเรื่องใหญ่ๆฮะ
ช่วยเซ็นช่วยขายช่วยอะไรเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อให้กปปสมีตังค์เพื่อให้เราได้ปฏิรูปไงเราอยากปฏิรูปประเทศไทยเหมือนกับพี่น้องประชาชนนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังแบบ
ฮะ เออ ฮะ
ไม่สิ้นสงสัยกันเนี่ยเราจะเดินข้างหน้าไปลำบากนะฮะเอาละแต่ก็ดีอ่ะ
อืม ครับ อืม
สงสัยได้ถามได้แต่อย่าให้ร้ายกันเพราะมี
ฮะ อย่าถึงขั้นจับผิด
ศัตรูรออยู่
ครับ เออ
เนี่ยวันนี้ค่ะนี่ฉันจะเป็นห่วงบิดาฉันมากเลยสมุทรปราการนี่ฟันครุ้งแบบ
ประเด็นข่าวฮะ โอ้โห ยังเป็นเขตภัยพิบัติอยู่อ่ะ
ขอโทษนะเรามีกระทรวงสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
มีครับ
แล้วหายไปไหนฮะ
ไม่รู้ทำอะไร
ใครเป็นรัฐมนตรีฮะ
เออไม่รู้เลยนะตอนนี้ เงียบ
นี่ไงทำให้เราต้องปฏิรูปนี่ไง
มันต้องเป็นกระทรวงเกรดเอนะ
ใช่ใช่
อืม
เหมือนการศึกษานะฮะต้องเป็นกระทรวงเกรดเอนะฮะ
ครับ
ศาล บอกว่าจะมีมติวันพรุ่งนี้
ครับ
ว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่
อืม
แบงก์กอกโพสต์ กับเนชั่นเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่บนหน้าหนึ่งค่ะนะคะ
ฮะ
และโพสต์ก็จับมือกับ ดิจิตอลทีวีนะคะโพสต์ในที่สุดก็ได้ทีวี
ครับ
ดิจิตอลแล้วหลังจากไปประมูลแล้วไม่ได้
ไทยทีวี
ฮะ
อืม
ก็ได้ดิจิตอลทีวีแล้ว ทีวีแบงก์กับโพสต์นี่ดูดคนทำงานไปเยอะมากเลยนะ
อ่าฮะ
ดูดไปเยอะมากเลยคนนี่ลาออกจากที่ทำงานต่างๆไปอยู่แบงก์กับโพสต์เยอะมาก
ซื้อตั๋ว เงินหนา
พอๆกับไทยรัฐเงินสูง
อ๋อ
แบงก์กับโพสต์กับไทยรัฐตอนนี้ดูดคนไปเยอะมากเลยพลังดูดเยอะมาก
ฮะ อ๋อแล้วเขามีฐานโฆษณาไงเขาก็
ใช่ใช่ใช่
บริหารจัดการไป
แบงก์กับโพสต์นะคะพูดถึงเรื่องอันตรายความน่าหวาดกลัวที่มาจากหมอกควันซึ่งมันเป็นสารพิษแล้วในสมุทรปราการสารพิษแล้วนะคะ
ถูกต้อง อืม
ส่วนเนชั่นพูดถึงเรื่องการตัดสินใจพรุ่งนี้ดูกันโพสต์ทูเดย์กับ
ครับ
กรุงเทพธุรกิจ
ครับเศรษฐกิจสองฉบับ
นะคะเศรษฐกิจ 2ฉบับนี้สำคัญมากเช้านี้ โพสต์ทูเดย์บอกว่าราชประสงค์ผนึกกำลัง 3,000 ร้านค้าจุดพลุเทศกาลกินไหว้สู้เศรษฐกิจ
อืม
ช็อปปลุกชีพช็อปปลุกชีพค่ะและแบงก์กอกโพสต์เปิดตัวไทยทีวีค่ะ
ครับ
ไทยทีวีแล้วก็ on air แน่1 เมษายน
อืม
กรุงเทพธุรกิจนะคะกรุงเทพธุรกิจเล็งเอาผิดผู้ว่าจ้างกับโรงงานค่ะใบอนุญาตโรงงานทำโรงงานปุ๋ยใบอนุญาตโรงงานปุ๋ยแต่เอาใบอนุญาตนี้มาทำโรงงานบ่อขยะ
อ่า อ่า
ซึ่งผิดเต็มๆผิดเต็มๆนะคะแล้วก็คาดหวังกันว่าครึ่งหลังของปีนี้เศรษฐกิจจะดีขึ้น
ฮะฮะ อ่า เพราะว่า5 เดือนแรกนี่จัดเก็บรายได้หายไป 38,000 ล้าน
ใช่ใช่เรามาดูหนังสือพิมพ์การเมืองกันค่ะหนังสือพิมพ์การเมืองในเช้าวันนี้นะคะแนวหน้าไทยโพสต์แล้วก็มติชนมาดูที่ไทยโพสต์กันก่อนไทยโพสต์ค่ะศาลไล่ต้อนส่อโมฆะ
อืม ครับ อืม ครับ
ศาลไล่ต้อนส่อโมฆะตุลาการรุมซักจัดเลือกตั้ง
อืม
รัฐกกตโยนกันนวลเลยล่ะค่ะชี้ชะตา 21 มีนาคมค่ะศาลไล่ต้อนส่อโมฆะ
ครับ
ลบข้อมูลกัปตัน
อ่า
ลบข้อมูลกัปตันย้อนหลัง1 เดือนลุ้นกู้คืนหาโบอิ้ง
อืม
ยังหาไม่เจอ
อ๋อ
หายไปแต่คนจีนไม่ยอมแล้ว
ฮะ
คนจีนประท้วง
230กว่าคนจะตายจากไปหายไปเฉยไม่ได้
ประท้วง <coughs> ประท้วงมาเลเซีย
อืม
คนจีนประท้วงสารพัดวิธีเลย
ครับ
ตะโกนด่าในที่แถลงข่าวก็มีแล้วก็แบบว่า ใส่แบบว่า ใส่หน้ากากก็มี
เออ
คือเขาประท้วงแล้วอ่ะ
คือมาเลเซียเนี่ยเหมือนปกปิดอะไรบางอย่างอยู่อ่ะโอ้
ใช่เขาต้องการความจริงเขาต้องการความจริงเรื่องอะไรแล้วคนจีนประท้วงทางจีนจีนก็มาด่ามาเลเซีย
ฮะ
แล้วคนจีนก็ไปประท้วงในการแถลงข่าวอีกแล้วจีนในมาเลเซียก็ไปประท้วงในการแถลงข่าวอีก
อืม อืม
มาเลเซียเนี่ยกลัวมากเวลาคนจีนลุกขึ้นเพราะมันจะเป็นจีนกับ
ใช่ใช่
มุสลิมไงเขามีปัญหาเรื่องเชื้อชาติมานานแล้วด้วยไง
ฮะ อ๋อ
เลยเมื่อวานเลยโอลหม่านกันใหญ่ในที่แถลงข่าวกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วคนจีนเนี่ยนะเวลาไปแถลงข่าวตอนนี้นะคนจีนก็จะวิ่งไปหาสื่อมวลชน
ครับ อืม
ลูกจีนหลานจีนเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษได้วิ่งไปหาสื่อมวลชนแล้วด่ารัวเป็นภาษาอังกฤษเมื่อวานพี่นั่งดู
ครับ
CNN โอ้โหหมวยคนหนึ่งตามหาพ่อ
เออ
พ่ออยู่ไหนอ่ะก็ไปร้องเรียนกับ
เออนะ
CNN แล้วก็มีแม่คนหนึ่งพาลูกสาวกลากมาให้ลูกสาวแปล
อืม
ลูกชายฉันตายลูกชายฉันหายหรือตายไปในเครื่องบินลำนี้บอกมาลูกชายอ่ะ
อืม ไม่รู้ชะตากรรม
ไม่รู้ชะตากรรมอ่ะ
เออ
เนี่ยทีนี้ก็ปรากฏว่าหน้าหนึ่งไทยโพสต์บอกผู้เชี่ยวชาญบอกว่าหวยล็อกได้
ฮะ
สลากก็จะซื้อเครื่องใหม่เอาละสิมึง
เออ
เอาสิเอาสิ
เออที่ผ่านมาทำไงเนี่ย
หวยล็อกได้ค่ะหวยล็อกได้และงานนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือกระฉ่อนไปทั้งโลก
เออ ฮะ ครับ
นักข่าวต่างประเทศดูถูกดูแคลนนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยว่าดีแต่ใบ้หวย
เออ
คือไม่ต่างจากเจ้าแม่ร่างทรง
ฮะ
และถ้าคุณยังอยากเป็นแบบนี้ยังอยากมีภาพลักษณ์แบบนี้เชิญเลยคุณยิ่งลักษณ์เราไม่เอาด้วย
ฮะ
เราไม่เอาด้วยเ
แต่จะมาจับประเทศไว้เป็นตัวประกันไม่ได้
พราะว่าเมื่อคืนลุงบอกว่า ใครจะมาต่อยมวยกับลุงได้แต่ไม่เอายิ่งลักษณ์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรามีมวยไทยมวยสากลยิ่งลักษณ์ชอบมวยปั้มอ่ะรู้แบบ <laughs> ไม่รู้
อ๋อหมายความว่าชอบเล่นนอกกติกาเอาเก้าอี้ฟาดอย่างนี้ไงเออไม่ใช่ปั้มฟัดนวลเนีย
ลูกพี่บาบะ
เออ
ลูกพี่บาบะไม่ไหวเด้งเชือกอ่ะ
เออนะ ยิ่งลักษณ์เนี่ยมวยปั้ม
มวยปั้มลุงบอกเมื่อคืนนี้เชื่อไหมโอ้พอตอนลุงพูดมวยปั้ม
เออ เฮ้
เฮกันข้างหน้าลานเนี่ยเสียงดังถึงข้างในเลยอ่ะ
เออ เออเออ
คือปกติหน้าลานก็นั่งดูเงียบๆดูอาจารย์ โอ้โหเมื่อวานนี้เฮ
ก็นึกภาพยิ่งลักษณ์ใส่ชุดมวยปั้ม
กัน นึกออกไหม นึกออกไหมว่าด้านหลังนี่ทางเข้าเราใช่ไหมเฮไปถึงข้างในเลยไอ้เรานั่งอยู่โอ้โหเดี๋ยว
ฮะ แล้วคนอยู่เยอะแม่ตอนคืนตอนนั้น
นี้หน้าลานเดี๋ยวนี้หน้าลานมีเสียงเว้ยเฮ้ย
เออเออ
แนวหน้าค่ะแนวหน้าหน้าหนึ่งลุ้นระทึกเลือกตั้งโมฆะตัดสินศุกร์นี้ศาลไต่สวนปิดคดีค่ะไฟไหม้บ่อขยะยังไม่ดับเร่งอพยพค่ะพื้นที่เสี่ยง 10,000 ครัวเรือนค่ะ5 หมู่บ้านไม่ยอมย้ายวอลลุ่มสั่งเฝ้าระวัง3กลุ่มค่ะแล้วเด็กป่วยแล้วเป็นปอดอักเสบค่ะ
เออ ครับ
แนวหน้าวันพรุ่งนี้ครบรอบ35 ปีนะคะครบ 34 เข้าสู่
อืม
35 วันศุกร์ตอนเที่ยงเขาจะมีงานเลี้ยงตั้งแต่เช้านะคะมีงานเลี้ยงใครที่บริษัทห้างร้านเอกชนภาครัฐรัฐบาล
ฮะ ครับ
ถ้า จะไปเยี่ยมแนวหน้าก็เรียนเชิญนะคะแต่อย่าเอา
ฮะ
M79 ไป ฝ่าด่านรปภ.โครงการหรูยิงถล่มหมู่บ้านค่ะ
ครับ
หมู่บ้านหรูสองแห่งนี้ถูกยิง
ของใครครับ
ของตู่แดงกับนิสิตสินทุไพร
อยู่อย่างอำมาตย์เหรอ
โอ้โห หรูอย่างแรงหรูอย่างแรงค่ะ
โดยเฉพาะภายในเนี่ยโอ้โห
อย่างแรงเลยค่ะอย่างแรงเลยค่ะนะคะแล้วก็มติชนบอกว่าอย่างนี้ ตำรวจจับกุมนายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์มือปืนป๊อปคอร์นผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธสงครามยิงก่อเหตุบริเวณแยกหลักสี่จับได้ที่สุราษฎร์ธานีนำตัวขึ้นรถยนต์เข้ากรุงเทพนี่เป็นภาพของเขาค่ะในถุงป๊อปคอร์นที่ทำให้เกิดกรณีมือปืนป๊อปคอร์นมือปราบป๊อปคอร์นพ่อค้าป๊อปคอร์นและนี่คือเขา
ฮะ เออ ฮะ ปิดบังใบหน้าอย่างนี้ยังตามจับตัวได้เหรอ
เก่งเนาะ
เออ
ไอ้ที่ยิงพี่สุทินน่ะเห็นชัดๆกระจาตาฟักปืนมายิงยิงยิงอย่างกับเท็กซัสน่ะ
เออ แล้วอย่างไอ้ตั้งอ่ะ
ยังไม่ได้โอ้ไอ้ตั้งนี่
ไอ้ตั้งอาชีวะ
เมื่อคืนก่อนพี่กลับบ้านนี่พี่
จับไม่ได้
น้ำไหลไฟดับไปรอบหนึ่งเลยนะ
เออ
มันไปนอนทอดหูอยู่ที่หัวหิน
ฮะ
อย่างสบายอารมณ์เลย
พุงพลุยเลย
แล้วมันก็เมื่อวานมันก็มีคลิปใช่ไหมเยาะเย้ยทุเรศทุลังกับเมียมันน่ะ
ใช่ใช่น่าเกลียดมากอะ
คือ เมื่อวานเหลือจะอดทนกับไอ้ตั้งอาชีวะ
เหมือนถุยน้ำลายลดหน้าคนไทยทั่วประเทศอะ
ฉันได้ด่าตำรวจเมื่อวานนี้ลุกขึ้นยืนด่าตำรวจทุกคนบอกไม่เห็นแปลกใจเลยพี่ก็ด่าตำรวจทุกวันอยู่แล้วอ่ะเปล่าบางวันพี่ด่าทหาร <laughs> พี่ด่า
มึงมาด่าทหาร บอกว่าทบ
ไต่สวนเดือดหาคนผิดนัด 21 มีนาตุลาการชี้อีนี่ฉันไม่ชอบฉันไม่
ครับ ตลกใช่ไหม
ตลกอ่ะนึกออกไหม
เออ
มันย่อจะให้กลายเป็นตลกอ่ะมันจงใจมากเลยมติชนเพราะว่า
จงใจอะ ฮะ คนอื่นเขาก็บอกศาลรทนบ้างอะไรบ้าง
อีนี่ต้องตลกชี้ชะตาเลือกตั้งนะฮะรวบมือปืนป๊อปคอร์นซุกสุราษฎร์ธานีนะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะผลแลบ
ครับ
เขาบอกยาบ้าสิงโตยาบ้ายี่ห้อสิงโตอ่ะ
เออ
มันผสมเฮโรอีนด้วยไงมันถึงขายดีที่สุด มันคือการขายเฮโรอีนนี่เองไง
อ๋อ มันเอาสิงโตซึ่งถ้าเป็นเฮโรอีนสมัยก่อนก็เลยนะสิงโตเหยียบลูกโลกใช่ไหม
ใช่ใช่คุณสาไทยรัฐเดลินิวไทยรัฐจับมือปืนป๊อปคอร์นตำรวจไล่ล่าไปจนมุมที่สุราษฎร์ธานีไทยรัฐนะคะไทยรัฐเรื่องนี้นะคะแล้วก็เดลินิวจ่อยิงหัวสยอง4ศพดับปริศนา
ครับ ครับ เอาอีกแล้วข่าวแบบนี้อีกแล้ว
ตำรวจอึ้งไร้เรื่องลอยค่ะแบบนี้ค่ะที่ อยุธยาค่ะอยุธยาค่ะ
ครับ
มีคนไปบุกยิงนางเกษินีกิจเกษมวรวิทย์วังมะนาวพิทักษ์เจ้าของบ้านเป็นอาชีพค้ารถมือสองเสียชีวิตค่ะกับเพื่อนชายหญิงอีก2คนค่ะโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินเลยคาดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วหักหลังธุรกิจกันค่ะ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ก็เป็นหน้าหนึ่งนะคะ
ครับ
วันนี้ จ่อฟันสมศักดิ์กับนิคม
โอ้โหนี่ประธานสภาผู้แทนราษฎรกับประธานวุฒิสภา
โอ้โห
สมศักดิ์นี่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วพ้นยุบสภาไปแล้วแต่นิคมเนี่ยนิคมจริงๆก็พ้นสภาพไปแล้วแต่ว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่ถ้าฟันนิคมถ้าชี้มูลปุ๊บก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
ประธานวุฒิก็ทำหน้าที่ไม่ได้ให้รองประธานทำแทน
อ๋อ
จะ จะเขาเรียกว่าอะไรจะรับพระบรมราชโองการจะรับสนองพระบรมราชโองการเช่นเสนอชื่อนายกก็ต้องเป็นรองประธานวุฒิสภา
คืออีจะอยู่เสนอเองไงอีจะเอาหน้าไงเสนอยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอาง่ายๆพูดตรงๆ
ครับ
ข่าวสดจับได้ที่ใต้หิ้วเข้ากรุงขยายผลวัดป๊อปคอร์นตำรวจนครบาลตามซิลตัวถึงสุราษฎร์ธานีทั้งสอบทั้งเค้นแฉว่าอยู่ในกลุ่มองค์ดำนะฮะอยู่ในกลุ่มองค์ดำศาลอนุมัติหมายจับสสลูกหมีค่ะ
เก่ง ครับเรื่องอะไรครับ
นำม็อบนกหวีดขวางเลือกตั้งค่ะ
โอ้โหเขียนอะไรบางขุนเทียนใช่ไหม
แต่คนอีกคนหนึ่งที่โดนไปแล้วใบหนึ่งคือพี่บีขวางเลือกตั้งพี่บี
ฮะ
พี่บีโดน2ใบพี่บีเป็นผู้สะสมหมายจับ
ครับ
ตอนนี้ค่ะตอนนี้ก็เป็นพี่ลูกหมีสะสมหมายจับนะคะส่วนหมายจับของเราวันนี้คุณถาวรเสนเนียมให้ทนาย
ก็สู้คดีกันไป ครับ
ไปยื่นกับศาลคือพรกฉุกเฉินเนี่ยมันยกเลิกไปแล้วหมายจับนี้จะต้องยกเลิกโดยอัตโนมัติทีนี้เกรงว่าเราจะคิดเองฝ่ายเดียวเราก็ยื่นเอาทนายไปยื่นเป็นทางการ
ครับ ให้ศาลบอกดีกว่า
พอ ให้ศาลบอกว่ายกเลิกปั๊บเนี่ยฉันก็จะออกจากพื้นที่สวนลุมเลย
ครับ คือคดีความผิดเนี่ยยังอยู่แต่หมายจับไอ้ประเภทที่จะมาจับแล้วก็บอกว่าเก็บตัวไว้โดยไม่มีทำอะไรหลายวันเนี่ยไม่ได้
แต่ว่าคุณเฉลิมอยู่บำรุงแกตั้งกลุ่มไล่ล่าแกนนำกปปส
เหรอ
ฉันไม่เห็นต้องไล่ล่าอะไรเลยตอนเช้าเนี่ยก็อยู่อโศกสำราญเนี่ยสองคน
ครับ เนี่ยชี้เป้าอีก
มี อโศกสำราญเนี่ยเข้าไปเลยนะตอนเช้ามี2คนมีลุงกำนัน
แล้วฮะเฮ้ยรู้สึกจะติดใจสกสำราญกันนะช่วงนี้
กับลูกหมีอยู่อโศกสำราญโอ้โห
สดโอเลี้ยงกันอะ
คือ ลุงนั่งไม่ไปไหนเลยแล้วบอกออกกำลังกาย
กลางสวนอะ
ไม่แล้วบอกออกกำลังกายก็อโศกสำราญอยู่ห่างจากประตูรั้วเนี่ยไปแป๊บเดียวเองแล้วลุงเพิ่งเข้าไปเลี้ยวขวาแล้วลุงก็บอกออกกำลังกาย <laughs> ก็ไม่ได้ไปไหน
สูดอากาศบริสุทธิ์
ไม่ได้ไปไหนเลยนะลุงไม่น่าลุงถึงได้แบบอวบเอาอวบเอา
ฮะ
<laughs> และนั่งแหมะสองคนกับลูกหมีแปะเลยไม่ไปไหนเลยอโศกสำราญสองคนอีกสักพักหนึ่งจะมีมาอีกสองคนอีกสองคนคือวิทยาแก้วพระใด
ฮะ ชี้เป้า ฮะ
กับถาวรก็จะมาวิ่งออกกำลังกายเพราะวิทยาแก้วพระใดเป็นไม่สบายช่วงนี้ก็จะวิ่งอีกสองคนนี่สี่แล้วเช้าเนี่ย
ชี้เป้าเรื่อยเลย
ยังไม่นับฉันอีกคนเป็นห้านะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวสักสายๆก็ทยอยกันมาแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งทีมไล่ล่าอะไรหรอก
โอ้ย
เปลืองเงินภาษี
เลอะคมชัดลึกค่ะ21มีนาลุ้นโมคะสรุปเช้าวันนี้ ยิงบ้านตู่ จตุพรนิสิตสินทุภัย
ครับ
จับมือปืนป๊อปคอร์นได้ที่สุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะโยงสุราษฎร์ธานีไง
ฮะ
จับคนนี้ให้ได้ เพราะมันเป็นคนสุราษฎร์
บ้านเดียว
มือปืนป๊อปคอร์นมีตั้งหลายคนแต่ต้องจับคนนี้ให้ได้
แล้วไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ
เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นสุราษฎร์ธานีไง
ครับ
เพื่อให้เป็นสุราษฎร์ธาเนียนไง คนสุราษฎร์ธาเนียนคนสุราษฎร์ธานีไง
ไอ้พวกเดียวกันพวกนี้พวกเดียวกัน
กำนันส่งมา
เนี่ยกองกำลังติดอาวุธเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐติดอาวุธมาลุยมันเลย
มันไม่ได้สันติอหิงสา ใช่ไหมใช่ป่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้จงใจและก็เรื่อง 21 มีนาค่ะทั้งหมดวันนี้มี
สร้างเรื่องสร้างเรื่อง
2-3 เรื่องเท่านั้นเอง 21 มีนารู้ผลการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือไม่แล้วก็เรื่องสุราษฎร์ธานีกับมือปืนป๊อปคอร์นและวันนี้นิคมไวรัส
ฮะ ฮะ แล้วก็วันนี้ นิคม
มาดูข่าวกัน
ครับ
เราพักเบรกโฆษณากันก่อนค่ะดูหัวข้อข่าวหน้าหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ขายของเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะพักโฆษณากันก่อนเห็นแล้วว่าหน้าหนึ่งเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าเราจะมาไล่เรียงกันค่ะโบอิ้งหายไปไหน
ไปข้างในดีกว่า ครับ เออ
ไปเจอภาพลางๆกลางป่าจริงหรือไม่และวันนี้นิคมจะอยู่หรือจะไปเดี๋ยวได้รู้กันค่ะ